สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพา มากินข้าวด้วยกันนะคะ กินข้าวเช้านะคะ ทุกคนเมนูข้าวเช้าวันนี้นะคะ ก็จะมี นี่นะคะ ซุปหน่อไม้ ปลาดุกย่างนะคะ ทุกคนนี่เมนูนะคะ ในเช้าวันที่2 มกราคม 2569 นะคะ เมนูเช้านะคะ ทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะทุกคน ซุปหน่อไม้ นะคะ กินกับปลาย่างค่ะทุกคน ค่ะ มากินน้ำกันด้วยจ้า